ดีดีใจ
อ่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดนั่งตัวตรง นักเรียนทั้งหมดพนมมือขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้สบายดีไหม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนแต่ว่ายังไม่บอกว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาอ่านจุดประสงค์กันก่อน จุดประสงค์นักเรียนรู้ไหมคืออะไร อ่ะคือสิ่งที่เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร แล้วเราจะได้รับความรู้ในเรื่องอะไร อ่ะข้อหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงได้ ข้อสองนักเรียนสามารถแยกหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงได้ ข้อสามนำแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ในครอบครัวโรงเรียนและชุมชน ทีนี้เดาได้หรือยังว่าเราเรียนเรื่องอะไร
ไอ้นี่นะเป็นเรียน
อ่ะยังไม่บอกครูมีรูปภาพปริศนามาให้เดา อยากเดาไหม อ่ะรูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรคะ เขาทำอาชีพอะไรสิ่งที่เรียนเห็น อ่าคือการทำนาการปลูกข้าว ซึ่งวันนี้ครูจะสวมบทบาทเป็นชาวนา จะนำพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ใช่ ดีไหม อ่ะ อ่ะการทำนาข้าว แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นแนวคิดของใคร
ได้
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อ่ะถูกต้องแล้วค่ะ ซึ่งท่านเนี่ย ได้นำแนวคิดนะคะมาในปี สองพัน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งท่านเนี่ยมอบมอบคำว่าพอเพียงหมายถึงพอมีพอกินไกด์ฟัง อย่าคุย พอเพียงแปลว่าอะไรนักเรียน แปลว่า พอมีพอกิน อ่า ถูกต้องค่ะ อ่าท่านเนี่ยพระราชทานให้คนไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งก็ยังไม่แพร่หลายจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ท่านเนี่ยได้ปลูกฝังให้คนไทยเนี่ยรู้จักความรู้หลักเศรษฐกิจพอเพียง รู้ไหมสามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้าง
มีประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
อ่าพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดี ก็คือท่านเนี่ยจะสอนให้ประชาชนเนี่ยรู้จักกับทางอะไรนักเรียนทางสายกลางอ่ะสามห่วงสองเงื่อนไขก็คือหลักปรัชญาของท่าน และมาพร้อมกับเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งเราได้ทำใบงานไปก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมคะ ที่เราเรียนกันไปอ่าถูกไหมถูกไหมมานาอ่าถูกต้องค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่สม อ่ะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีนักเรียนรู้ไหมว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีคืออะไร
มีร่างกายที่แข็งแรง
อ่ะก็มีส่วน ดูว่ามันจะมีนะคะ อย่างเช่นอ่าลุงแดงปลูกส้มโอกับปลูกทุเรียน และทำนาข้าวด้วย พอวันหนึ่งน้ำท่วมขึ้นมา แต่น้ำท่วมนาข้าว นาข้าวเสียหายหมด แต่ว่าสวนทุเรียนสวนส้มโอยังใช้ได้ ลุงแดงก็สามารถนำไปต่อเศรษฐกิจได้ อันนี้เขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เข้าใจไหมคะ อ่ะก็หมายถึงว่าการทำอะไรสักอย่างเราต้องวางแผนคำนึงถึงอ่าให้มีแผนสำรองมากขึ้น เพราะไม่งั้นเกิดปัญหาฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะกลายเป็นการทำเกษตรที่แบบเจ๊งขึ้นมา ในหลวงท่านก็เลยทรงโปรดให้ประชาชนเนี่ยทำ การเกษตร เดี๋ยวครูจะพาไปสอนเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ อะไรนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย รู้ไหมว่าหลักการของมันคืออะไร อย่าไปสนใจฟิวเจอร์บอร์ดนักเรียนเดี๋ยวครูไปติดเอง หลักการอะไรหลักการทฤษฎีใหม่รู้จักไหมไหนใครเคยเรียนบ้างยกมือ ที่มันจะมีเลขอะไรนะสามสิบ
สามสิบ
สามสิบอ่ะอะไรนะหนูยืนขึ้นเลย
สามสิบสามสิบสามสิบ
อ่ะถูกต้องสามสิบสามสิบสามสิบสิบอันเนี้ยจำด้วยนะคะสำคัญ เดี๋ยวมันจะเป็นเราจะมีกิจกรรมทำซึ่งเป็นหลักการของพ่อ เดี๋ยวครูจะให้ทำอันนี้แต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์คืออะไรใครตอบได้บ้าง อ่า สิบเปอร์เซ็นต์คือที่อยู่อาศัยนี่เห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่อาศัย สามสิบอะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ปลูกผัก
ปลูกผักผลไม้ไม้ยืนต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ล่ะขุดสระกักเก็บน้ำทำไมเราต้องทำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเกษตรทฤษฎีใหม่ทำไมเราต้องทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วถ้าเราทำเกษตรแบบดั้งเดิมไม่ได้หรอแบบว่าปลูกข้าวก็ปลูกข้าวทั้งปีปลูกผลไม้ก็ปลูกผลไม้ทั้งปีทำไมเราต้องมาแบ่งสี่ส่วนสามสิบสามสิบสิบอะไรเนี่ยใครตอบได้บ้าง ไปข้าวตอบได้ไหม
ข้อทฤษฎีใหม่
ช่วยอะไรเขาช่วยทำอะไรลดไอ้ไอ้อันดับแรกเลยลดค่าใช้ ลดค่าใช้จ่ายถูกต้องไหม อันที่สองล่ะได้ความหลาก
หลาย
เอออันที่สามมีภูมิคุ้ม เออเพราะว่าถ้าเราทำเนี้ยอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปน้ำท่วมหรือเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเราก็ยังสามารถเอาผลไม้มาทำมาต่อยอดเศรษฐกิจเราได้ถูกไหมคะ ซึ่งใครเป็นคนสร้างแนวคิดนี้ใน
นายก
ในหลวงรัชกาลที่เก้านายกไม่เกี่ยวอ่า มีหลักการของมันมีอะไรบ้างนะตัวเลข
สามสิบสามสิบสามสิบสิบ
สิบสามสิบสิบอ่าพร้อมทำกิจกรรมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยวแบ่งกลุ่มเป็นสี่เออเป็นสามกลุ่มนะคะสามกลุ่ม อ่ากลุ่ม junior กลุ่มหนึ่งกลุ่มมานากลุ่มสองกลุ่มใบข้าวกลุ่มสามเดี๋ยวส่งตัวแทนมารับอุปกรณ์จากครูมาเร็ว
เกสไป ขอจะออกให้ผมไม่อ้วนเวลาทำสามสิบนาที
อ่ะมาเร็วทำ แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปนะ อย่าอย่าเพิ่งแกะนะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าให้ทำอะไรไปนั่งที่ก่อนนะคะ อ่ะ อ่ะนักเรียนฟัง นักเรียนคะฟังครูหน่อยนึง อ่ะปห้าเร็ว อ่ะดูเห็นไหมนักเรียนจะได้นี้คนละกลุ่มชูขึ้นมาชูเร็วชู เออชู กลุ่มกลุ่มจะได้อันนึงใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้อันนี้สี่อันลองแกะมา แกะอ่า แกะมาเลย ไหนกลุ่มสามแกะยัง
ครูได้สามอันเองครู
เดี๋ยวดูสิ ไหน
ครูได้สามอัน
ได้สามอัน
อ้าวเหรออ่ะน่าจะอยู่กับครูใช่ไหม
ใช่
ขาดครูข้าวอ่ะไม่เป็นไร
ผมอยู่นี่
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวครูให้อ่ะนักเรียนดูสี่ช่อง เมื่อกี้นักเรียนจำได้ไหม นี่ทำแบบนี้เลย ที่อยู่อาศัยสิบปลูกข้าวสามสิบปลูกผักสามสิบและกักเก็บน้ำสามสิบ
ส้มเราหายวะ
เอามาแปะ ใครใช้เวลา น้อยที่สุด พอเสร็จแล้วใช่ไหมหนูแปะเสร็จที่กลุ่มแล้วหนูก็ เอาขึ้นมาแปะอันนี้ฟิวเจอร์บอร์ดที่ครูเตรียมไว้ ใครใช้เวลาทำน้อยที่สุดครูจะมีรางวัลให้ ผู้ชนะจะต้องเป็นแค่หนึ่งกลุ่ม เข้าใจไหมคะ นักเรียนเข้าใจไหมปห้า ปรบมือห้าครั้ง อ่ะ เข้าใจไหมเมื่อกี้ครูพูดอะไรอีกที
เข้าใจแล้ว
เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้ว
อ่า พร้อมทำกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวครูเอาให้ อันนี้กลุ่มไอ้ขาดกลุ่มอะไรนะ
ค่ะที่อยู่อาศัย
ขาดที่อยู่อาศัย
แปะ แปะ
หรือเปล่าอ่ะลองเปลี่ยนแปะ
แปะเลย เออ
อ่ะ เดี๋ยวครูขอให้กลุ่มนี้จับ
โอ้เล่นเสร็จแล้ว
ขออ่ะขอยืมโทรศัพท์เพื่อนได้ไหมคะ จับเวลาให้ครูหน่อย
อ้าวเสร็จแล้วอ่ะ
ฮะยังยังยังแกะออกมาใหม่ต้องแข่งกัน อย่าเพิ่ง
อุ้ยก็บอกอย่าพึ่ง
เออบอกอย่าไปเลยแกะแล้วแกะแล้ว
เดี๋ยวครู
แกะ
อ่ะโอเคยัง อ่ะพร้อม
แกะ
กลุ่ม
แกะ
อะไรอย่าขี้โกงนะ
เขาบอกกับแก
พร้อมยัง หนึ่งสองสามแปะเอาเร็วเร็ว
อีเดียว
ไม่ได้แปะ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 
เร็ว
อย่าแกะ อย่าได้หลังเร็วๆดิ
ได้ไหม
หยุดเวลาเลยไหม ก่อนแล้วว่า
แปะทำไม
แกะเดียวอ่ะ
อ่ะผู้ชนะคือกลุ่มอะไร
กลุ่มนู้น
มันได้เปรียบอะมัน
กลุ่ม ใบข้าว
แก่
เวอร์
มันแก่ไปแล้วอ่ะ
ฝั่งมันได้เปรียบอะดูมันดิมันอยู่ตรงหน้าเลยอะ
อ้าวแต่ว่า
มันได้เปรียบมันแก่มันไม่ได้แกะออก ข้างหลัง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แกะออกมันแกะ
อย่าอย่าอย่าใจ
อ่าไหนลองลองตัวแทนกลุ่มกลุ่มสามไปบอกซิว่ามีอะไรบ้างเร็วกลุ่มชนะเร็วอ่ะพอยไปพอย
ไปแล้วหยุดแล้ว ไปเลยมานาไปเลย
ไปชี้ซิว่า อันนี้คืออะไรที่เราทำอยู่หลักการ
หลักการ
เกษตรทฤษฎีใหม่มีอะไรบ้างคะ
มี
อ่าไม่เป็นไรปล่อยมัน
สิบเปอร์เซ็นต์เป็นที่อยู่อาศัยสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นการปลูกข้าวสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นปลูกผักผลไม้ไม้ยืนต้นหรือพืชไร่สามสิบเปอร์เซ็นต์ปลูกสัตว์กักเก็บน้ำค่ะ
อ่า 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 เป็น อ่ะแล้วทำไมเราถึงทำอันนี้
เพื่อ ถ้าเกิดทำแบบเดิมใช่ไหมคะเวลามีเหตุฉุกเฉินอะไร เราอ่ะจะได้เอา
ส่วนที่ไม่ไม่เกิดที่เราปลูกไว้หลากหลายเอามาใช้ต่อยอดเศรษฐกิจอ่าถูกต้องค่ะแต่ว่าอ่าโอเคเชิญนั่งค่ะ
สิ่ง ใช่ค่ะเอา
เดี๋ยวครูจะให้รางวัลทุกกลุ่มเลยดีไหม
ดี
อ่าเพราะว่าทุกกลุ่มเนี่ยมีความสามัคคีกันมากเลยจากที่ดู
ใช่ แล้ว
อ่ะเดี๋ยวส่งตัวแทนมารับรางวัลคนหนึ่ง
เรื่องนี้ไวชิบหาย
อ่ะ
เราโคตรไวเลย
อ่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง เดี๋ยวมีอีกอย่าอย่าใจเย็นอ่ะทำกิจกรรมไปแล้วนำกิจกรรมมาส่งด้วย
ไม่คนละสอง
ที่ทำไว้อ๋อแปะแล้วลืมลืมครูลืม อ่ะนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำใบงานต่อ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เราทำกันไปแต่อันนี้จะเป็นใบงานโยงเส้นง่ายไหม เออ ให้เวลาในการทำสิบนาทีอันนี้เป็นงานเดี่ยว
ตกแต่งนะคะ
ตกแต่งได้เลยสิบนาทีทำอะไรก็ได้เลยค่ะอ่ะส่งตัวแทนมารับเร็วนับจำนวนสมาชิกในกลุ่มว่ามีกี่คน
มันมีมันมี
ห้า
อะไร
โอเค
สองสี่ สี่หก แปดมันมีเก้า
ห้า
โหแล้วกินกัน
ห้า
กินได้เลยเหรอ
ไม่รู้
กินได้เลยไหม
ใครหยิบไปได้สอง
เอาเร็วไหม
อ่ะนักเรียนดูใบงาน เห็นไหมใบงานเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ใบงานนี้จะเป็นใบงานเกี่ยวกับ
เอาลูกตัวแก้วได้กี่
หลักการของท่อนะคะ ซึ่งจะให้วงโยงเส้นไป อะไรนะคะ
เดี๋ยวโดดลงไปเร็ว
อ่ะ
น้องหิวเลขผ่าน
นักเรียนอยู่ชั้นป ห้าทับสองใช่ไหมคะ อ่า ก็เขียนไปนะคะ แล้วก็โยงเส้นให้เวลาในการทำสิบนาที ตกแต่งระบายสีได้เลย ในการสืบค้นนะคะ นักเรียนมีโทรศัพท์กันไหม
มี
อ่า เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสืบข้อมูลว่าไงคะ
แล้ว
อ่ะ พี่สีมายืมเพื่อนได้เร็วลูก เออ
เบียร์ยิ้ม โอ้ยยากจังเลยอ่ะ เคยใช้ไปก่อนก็ได้
แอบแอบ
แต่ก็ทำแบบไปนายทำไป
หนู
เดิน
สงสัย
เดินมาแบบ
ครู
อันเนี้ย
เดี๋ยวอุ้มมาเดี๋ยวแม่มาเตือน
แต่นี่นี่รุนแบบไอ้เฟิร์น
เกดว่าแบบทำไงอ่ะ
นี่อะไรลิควิดเหรอ ชอบ
เรื่องแล้ว
ครูเคยบอกว่าครูอยากเป็นผอ
ห้าลอกเรื่องเก่งจัง
ปห้าลอกเก่งจัง
ก็เห็น ต้นอย่างเงี้ย
อ่ะเฉลยกันดีกว่า เดี๋ยวเฉลยไปพร้อมๆกันดีกว่า
โคตรง่ายทำไมต้องเฉลยเหรอ
อ่ะ ถูกกันไหม นี่
เย้
ไหนใครถูกบ้างปรบมือให้ตัวเองหน่อย เออปรบมือเร็ว
แปะแปะ
เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันดีกว่า
ไปใช้โทรศัพท์อ่ะ
โอ้สวยมากเลยพลอย
นายหันอะไรนะ หนูอยากเห็นจังเลยสวย
พลอย พลอย
เหมือนกิน
อ่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวต่อไปครูจะตอบคำถาม
เดี๋ยวเราไปไว้ส่งลงกลุ่ม
แต่ครูมีรางวัลให้ เดี๋ยวครูเอารางวัลมาให้ก่อน
ตู้ขยะได้รางวัลครูถ้าไฟพังนะ แบ่งได้
ใครบังคับลูกกูอ่ะ
เรียนข้อขับ
เว้ยดอก
อ่ะ ดู
ว้าวว้าว
อันนี้ละรางวัลใหญ่ แต่ยังไม่ให้ อ่ะ รางวัลนี้ ถ้าใครอยากตอบ เอามือจับหู เออมือจับหู
ไม่ถาม
นักเรียนจะสะ
เกมไหน
เดี๋ยวพอตอบแล้วหนูก็ยกมือ แล้วถ้าครูเรียกชื่อใครมาเดินมาหน้าห้องนะคะ มาตอบคำถาม นักเรียนจะสามารถนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการกับชุมชนได้อย่างไร เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม คนนั้นอะกลุ่มหนึ่ง
ไหนอะ
หนูอ่ะ หนูอ่ะ
อีนาเดีย
นาเดียมา
เอาของจากโรงเรียนอื่นไปขายชุมชนไง
อ่ะเร็ว
เกี่ยวอะไรเรื่องอะไร
ไกด์ทำไมดื้อจัง
ก็นั่นแหละแล้วมึงเอาไปทำอะไร ไหนอีทองหัวไก่นั่น
อ่ะ เราจะมีอาฟัง เราจะมีวิธีการนำพอในเศรษฐกิจพอเพียงมาบูกับชุมชนได้อย่างไร
ใครบอกก้อย
ไม่มีใครพูดเลย
เอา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 
เศรษฐกิจพอเพียงมันมันมีเรื่องอะไรบ้าง
หน้าไป
เกษตรบ้าง สินค้าอะไรบ้างความประหยัด
เออบอกเวล
ความพอประมาณ
เวล
อ่ะได้ อ่ะ พูดใส่ไมค์เลย
เร็วเร็ว เอาไป บอกกับผู้ใหญ่ให้แบบปลูกผลไม้เพื่อประหยัดตังค่าใช้จ่าย
อ๋อ บอกให้ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะ ปลูกผลไม้ เพื่อนำมาเป็นสินค้าโอท็อปภายในชุมชนใช่ไหม
ไป
อ่ะถูกต้องไหมนักเรียนถูกอ่ะปรบมือให้เพื่อนอ่ะ
เขียนไว้
อ่ะ เดี๋ยว เอาไปก่อน อ่ะ คำถามสุดท้าย อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ ซึ่งจะยากหน่อย ครูให้
หนู
สามมันไปเลย คนเดียวนะ ยังยังจับหู
อีบ้านะ
จับหู นั่งลง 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 อันนี้ครูจะกวาดสายตาไปทั่วๆนะ
อย่าง
นักเรียนคิดว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดความพอเพียง อย่าเพิ่ง
กูรู้แล้ว
เอามือจับหู จับหูนะ จับหู หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ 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 เอาใหม่
ไอ้ทอน
หนึ่ง สอง สาม คนนี้ ต่อเลย
อะไรวะปอยเราขอแลกกับสีแดงนะ
อ่ะ นักเรียนคิดว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดความพอเพียง
ปอย ปอยขอน้ำปอยขอน้ำส้ม ถ้ามึงไม่แบ่งปันนะ
ปลูกผลไม้แล้วก็
ใช้ชีวิตอย่างไร นักเรียนคิดว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรนะให้เกิดความพอเพียง
หน้าตาก็สวยแท้เอฟซี
อะไรก็อะไรอะไรนะที่อะไร
กูกูขอรู้
ที่แบบใช้ในชีวิตประจำวัน
จำได้
นักเรียนคะเพื่อนตอบได้
ใช้ชีวิตประจำวัน ก็
ให้เกิดความพอเพียงอย่างไงในชีวิตประจำวันเราอ่ะ
ชีวิต
เออเออ
ใช้น้ำอย่างประหยัด
เอออะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็ใช้ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปทำอะไร
อ่า
เราแจ้ง
ปลูก ไว้
เอาเศร้า
ทำกระดาษก็ได้หรือว่าปลูกผักผลไม้ไว้กินเอง
เอ อ นี่แหละ เป็นไงเพื่อน
ตอบไม่ตอบ
อ่ะ รับรางวัลไปเก่งมาก
ซอย
ปรบมือเร็ว
ซอยไม้ไม่ชอบ
ปรบมือ ปรบมือให้เพื่อน อ่ะโอเคโอเคอ่ะนั่งลงนั่งลงลูก ไม่ไม่ไม่อันนี้อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังเศรษฐกิจมาผูกกับชุมชน ก็คือว่าสมมติชุมชนหลักสี่ของเรารู้จักไหม อ่ะมีกระเป๋าสานรู้จักกระเป๋าสานไหมคะ เขาก็ทำกระเป๋าสานเนี่ยมาขายที่ตลาดหลักสี่ก็คือตรงหน้าวัดของเรา แล้วก็เกิดรายได้เข้าชุมชน อันเนี้ยลูกเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมาบูรณาการกับชุมชน เข้าใจยัง เออ สรุปบทเรียนกันดีกว่า วันนี้เราเรียนได้อะไรบ้าง
ไม่ต้อง
ตอบมาเลยตอบมาเลย
ได้ความรู้เรื่อง
เศรษฐกิจพอเพียง หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้างหลักการ หลักการสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบ สิบ อ่า สามสิบคืออะไร สามสิบตัวแรกคืออะไร อะไรก็ได้บอกมาเลย ปลูกนาข้าว สามสิบที่สองกัก
ปลูกผลไม้ยืนต้น
อ่าปลูกผลไม้ สามสิบที่สาม
กักเก็บน้ำ
น้ำ สิบ
ที่อยู่อาศัย
อ่า ถูกต้อง แล้ว เราเรียนวันนี้ไปแล้วเราเราจะประหยัด ประหยัดเงินกันไหม
ประหยัด
เออ เราต้องอยู่ในทางอะไรลูก ทางสายกลาง ใช้ชีวิตแบบพอมีพอกิน เข้าใจไหม โอเค อ่ะ ครูเพชรศรีมายืนรอแล้ว เดี๋ยวครูปล่อยก่อนนะ โอเค หมดเวลาแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดนั่งตัวตรง นักเรียนทั้งหมดพนมมือขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะ คุณครู
ครูเพชรศรีมาแล้ว
ปิดเลยปิดเลย กดหยุดกดหยุด ทำไมมันเต็มเหรอ มันเป็นไร กดหยุดยัง มันเต็มไปตอนไหนอะ